วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับ สายไฟฟ้าที่ท่านเห็นระโยงระยาง ดูแล้วเกะกะสายตา ปัจจุบันนี้ประเทศไทยเราเอาสายเหล่านั้น ฝังลงใต้ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทำให้ประเทศดูสวยงามมากยิ่งขึ้น สถานที่แห่งนั้นก็คือถนนเลียบหาดพัทยานั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่ามีความสวยงามอย่างไรบ้างครับ ถนนเส้นนี้ครับ เป็นถนนเลียบชายหาด ตั้งแต่พัทยาเหนือไปจนถึงห้าง Royal Garden Plaza การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขาได้เปลี่ยนระบบจ่ายไฟฟ้าแล้วนะครับ จากเดิมที่เป็นแบบสายพาดบนเสาไฟฟ้า เปลี่ยนเป็นระบบจ่ายไฟฟ้าที่อยู่ใต้ดิน ทำให้ถนนเส้นเลียบชายหาด เกิดทัศนียภาพที่สวยงาม มองไปบนฟ้านะครับ ไม่มีสายไฟฟ้าให้สะดุดตาเลยครับ ถ้าใครเคยไปต่างประเทศนะครับ จะเห็นว่าบางประเทศเนี่ยดูสวยงาม เพราะไม่มีสายไฟฟ้าเกะกะให้เห็น ทุกวันนี้นะครับ เรามาดูได้แล้วที่พัทยาเนี่ยครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ สายไฟฟ้าได้ถูกฝังอยู่ในถนนที่ทอดยาวแห่งนี้แล้ว ด้านหลังของผมนะครับ จะมองไม่เห็นสายไฟฟ้าระยงระยางเลยครับ ฝาท่อวางสายไฟฟ้าเช่นนี้ จะพบได้โดยทั่วไปนะครับ ถ้าหากใครมาเดินเล่นแถวนี้ เพราะว่าเป็นแนววางสายไฟฟ้าที่อยู่ใต้ดินนั่นเองครับ นอกจากเส้นทางที่กล่าวมา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังอยู่ระหว่างดำเนินการในเส้นทางต่อเนื่องและเส้นทางอื่นๆอีกครับ และแล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ เป็นจุดแบ่งระหว่างถนนที่วางระบบจ่ายไฟฟ้าแบบใต้ดิน กับระบบพาดสายบนเสาไฟฟ้า เปรียบเทียบกันให้เห็นนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร นี่คือเสาไฟฟ้าต้นแรกครับ ในส่วนที่ยังไม่ได้นำสายไฟฟ้าไปฝังไว้ใต้ดิน จะเห็นว่าสายไฟฟ้าโยงต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆครับ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ดำเนินการถึงเพียงเท่านี้ ตรงนี้นะครับเป็นจุดแบ่งของจุดที่ลงดินแล้วกับจุดที่ยังไม่ลงดิน ด้านซ้ายมือก็คือห้าง Royal Garden Plaza ครับ ย้อนกลับไปในส่วนที่เอาสายไฟฟ้าลงดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เปรียบเทียบกันให้เห็นว่ามีความสบายตาแตกต่างกันอย่างไรครับ นี่คือส่วนหนึ่งของโครงการวางสายไฟฟ้าแบบใต้ดิน ซึ่งยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะครับ แต่ยังขยายไปในพื้นที่ต่างๆ สร้างภูมิทัศน์ใหม่ให้กับประเทศไทย อย่างไรก็ตาม พลังงานไฟฟ้ามีจำกัด ช่วยกันประหยัดไฟฟ้านะครับ รัชพล ศิริสาคร สวัสดีครับ